สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับวันนี้กับเซลล์มายด์ดีแมกเตอร์ครับวันนี้เซลล์มายด์จะมารีวิว YM 357A แล้วก็351A นะครับลูกค้าทั้ง2คันเลยนะครับลูกค้า เดี๋ยวมาดูตัว YM 357A กันก่อนนะครับลูกค้า นะครับ YM 357A คันนี้นะครับผม ชั่วโมงงานอยู่ที่495ชั่วโมงงานยังไม่ได้เก็บงานเลยนะลูกค้า หลุด ลูกค้าเอาไปแล้วครับ ลูกค้า ไม่ผ่านไฟแนนซ์นะครับผมก็เลย เอามารีวิวนะครับลูกค้า เอามารีวิวใหม่นะครับผมที่แรก จองไปแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่ผ่านไฟแนนซ์นะครับผม ยางสี่เส้นเป็นยางคู่เดิมครับผมสวยมากครับลูกค้า สภาพยังดีนะครับผมปกติทุกอย่างครับลูกค้าเครื่องดีเกียร์ดีนะครับผม เดี๋ยวเซลล์ไม้จะ ไอ้นี่ให้ลูกค้าฟังนะครับผมลูกค้าทุกท่านนะครับผม ก็คืออย่างนี้ครับลูกค้า เราเปิดผ่อนออกรถที่0 บาทนะครับผมสำหรับYANMARนะครับผมออกรถที่0 บาท ลูกค้านะครับผม ของ YM ลูกค้าผ่อนนานสุด5 ปีนะครับผมผ่อนนานสุด5 ปีออก0 บาทนะครับผมหรือลูกค้าท่านใดนะครับผมมีงบขึ้นมาประมาณ 50,000 หรือ 100,000 นะครับลูกค้า ก็ออก YM นะครับผม ก็จะเป็น7 ปียื่นเวลาไปอีกได้นะครับผมงวดก็จะเบาลงนะครับผมเราก็จะไม่ได้หนักมากนะครับสำหรับเกษตรกรทุกท่านนะครับผมลูกค้านะครับผม สำหรับ YM นะครับผมแต่ว่า EF ก็เหมือนเดิมครับ3 ปี 4 ปีประมาณนี้ครับแล้วแต่ละคันครับลูกค้าแต่ว่า YM เป็นตัวใหม่ครับ ทางไฟแนนซ์ของYANMARก็จัดให้สูงขึ้นมานิดนึงครับลูกค้าประมาณนี้ครับลูกค้าแจ้งลูกค้าประมาณนี้นะผมอย่าเพิ่งเข้าใจกันผิดนะผม เก็บรายละเอียดอะไรให้บ้างนะครับผมถ้าลูกค้ารับก็จะเก็บปากใบมีดแล้วก็เข้ามาดูรถที่ร้านแล้วก็ เก็บรวมๆที่เราเห็นลูกค้าไม่ชอบตรงไหนอยากให้เปลี่ยนท่อเป็นท่อแต่งอย่างนี้ก็ได้ครับลูกค้าได้ทุกอย่างครับลูกค้าเก็บสีนิดๆหน่อยๆได้ครับผม นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อเซลล์มายด์ได้เลยนะครับผม 096-859-8592 นะครับผมหรือเข้ามาดูรถที่จังหวัดเลยนะครับผมอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยร้านเราตั้งอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับลูกค้า เครื่องดีเกียร์ดีรับประกันคุณภาพให้ลูกค้านะครับผม ถือว่าสภาพดีครับ2คันนี้คันนี้ก็ชั่วโมงงานไม่ถึงพันครับลูกค้าคันนี้ไม่ถึง500ครับ495คันนี้900นิดๆครับลูกค้า ถือว่าสภาพสวยงามมากครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะผม ติดต่อเซลล์มายด์ได้เลยคันนี้ 550,000 คันนี้ 590,000 ครับลูกค้า 550,000 กับ 590,000 ครับผม ประมาณนี้ครับลูกค้า ถือว่าสวยงามใช้ได้ครับหรือว่าอยากดูเป็นคลิปก็ลูกค้าแยกคลิปดูได้ครับดูแยกคลิปสนใจนะผมเข้ามาดูรถที่ร้านได้เลยนะครับผมหรือว่าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกนะครับผม add ไลน์เซลล์มายด์มาได้เลยนะครับเซลล์มายด์จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ทิ้งID ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับลูกค้าท่านใดที่ add ไลน์เป็นนะครับดูคลิปมาจนถึงตอนนี้แล้วนะผม add ไลน์เซลล์มายด์ใต้คลิปวิดีโอคลิป YouTube ได้เลยนะครับผม นะครับ add ไลน์แล้วก็ทักแชทเข้ามาหาเซลล์มายนะครับผม นะครับวิดีโอดูได้นะครับผม รถอยู่จังหวัดเลยนะครับผมประมาณนี้ครับลูกค้า อยากดูแยกให้ไปดูคลิปแยกได้เลยนะครับลูกค้าทีมงานนี้ไม่เตอร์และเซลล์ใหม่ขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ ร้านเรามีรถมากกว่า100คันให้ลูกค้าทุกท่านได้เลือกดูเลือกชมนะครับผม ตอนนี้นะครับผมมีมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงมีทุกชนิดนะครับผมลูกค้านะครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ